พ่อแอบขายบ้านที่สัญญาว่าจะให้ลูก ศาลสั่งเพิกถอน ฎีกาที่ สามหกศูนย์สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับสาระกฎหมายดีๆ คดีวันนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญสำหรับครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องสัญญาที่ทำกันหลังการหย่าร้างครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ สามีภรรยาหย่ากัน และตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน ฝ่ายสามีตกลงว่าจะยกบ้านและที่ดินให้ลูกทั้งสองคน
โดยมีเงื่อนไขว่าเมื่อลูกทั้งสองบรรลุนิติภาวะ และในสัญญาระบุชัดเจนว่า พ่อห้ามขายบ้านและที่ดินนี้เด็ดขาด คำถามคือ ถ้าพ่อแอบขาย สัญญานั้นจะมีผลอย่างไร
ให้ดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหกศูนย์สี่ทับสองห้าห้าแปด กันครับ ในคดีนี้โจทก์คือภรรยาเก่า และจำเลยที่ หนึ่ง คือสามีเก่า ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน และได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไว้
คือพ่อซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งจะยกบ้านและที่ดินให้ลูกเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ แต่จุดแตกหักคือ ต่อมาพ่อกลับผิดสัญญา เขาแอบเอาบ้านและที่ดินผืนนั้นไปขายให้กับจำเลยที่สอง
ภรรยาเก่า คือโจทก์จึงต้องมาฟ้องศาลขอให้เพิกถอนการซื้อขายครั้งนี้ และบังคับให้เป็นไปตามสัญญาเดิมที่ตกลงกันไว้
ในศาลฝ่ายสามีเก่าพยายามต่อสู้ว่าที่ดินนั้นเป็นสินส่วนตัวของเขา หรือเป็นสินสมรสอย่างไร เขาควร